สวัสดีครับ ผมตัวจากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการใช้งานเมนูอนุมัติเบิกอะไหล่นะครับ ในเมนูนี้นะครับ คนที่จะเห็นก็จะเป็นคนที่มีสิทธิ์อนุมัติอะไหล่นะครับ ทั้งในฝั่งวิศวกรรม แล้วก็ฝั่ง store หรือคลังอะไหล่นะครับ วิธีการอนุมัติก็เข้าเมนูมานะครับ อนุมัติใบเบิกอะไหล่ เราก็จะเจอนะครับใบเบิกถ้ามีนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เจอมาหนึ่งงาน มันก็จะบอกว่าคืองานอะไรเลขที่อะไรนะครับ สถานที่ตั้งลักษณะการเสียชื่อผู้เบิกวันเวลาที่เบิกนะครับ ถ้าเราจะอนุมัติเราก็กดดูรายการก่อน นะเราก็ดูว่า คนที่ขอเบิกเนี่ยขอขอเบิกอะไรบ้างนะครับจำนวนเท่าไหร่แล้วก็คงเหลือในสต็อกเท่าไหร่ ถ้าปฏิเสธนะครับ ก็จะต้องใส่เหตุผลนะครับ แต่ถ้าโอเคนะครับ ก็กดอนุมัติ อันนี้จะเป็นในส่วนของทางฝั่งผู้มอบหมายงานนะครับ หรือคนที่มีสิทธิ์อนุมัติอะไหล่ฝั่งทางช่างหรือฝั่งวิศวะนะครับ อันต่อมาเมื่ออนุมัติฝั่งวิศวกรรมเสร็จแล้ว ฝั่งคลังอะไหล่ก็จะเห็นในแท็บข้างๆกันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเบิกอะไหล่นะครับ ผ่านงานซ่อมเลขที่ใบงานอะไร ใครเป็นคนเบิก ใครเป็นคนอนุมัติ วันเวลาที่เบิก วันเวลาที่อนุมัตินะครับ เราก็กดดูรายการ มันก็จะโชว์มานะครับ ว่ามีรายการอะไรบ้าง ในกรณีที่ขอเบิกมาแล้วจำนวนที่เบิกเกินจำนวนคงเหลือ จะต้องกดรอจัดซื้อนะครับ แต่ถ้าจำนวนที่เบิก น้อยกว่าจำนวนคงเหลือ ก็กดอนุมัติได้เลยนะครับ ก็กดอนุมัติไป อ่าทีนี้ทางผู้เบิกก็จะได้ข้อความแจ้งเตือนนะครับ ว่าให้ไปรับอะไหล่ นะครับสำหรับเมนูการอนุมัติอะไหล่ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ